ปริญญานั้นหรือคือกระดาษ มันมิอาจเปลี่ยนแปลงสันดานได้ ทำความดีนั้นยากลำบากไซ มีเกียรติยศยิ่งใหญ่กว่าปริญญา ปริญญานั้นหรือคือสมมุติ มิใช่สิ่งสูงสุดในแหล่งหล้า แม้แต่องค์จอมปราชญ์พระศาสดา ก็ไม่มีปริญญาสักหนึ่งใบ ปริญญานั้นหรือคือสิ่งหรู ให้คนชูชื่นจิตพิสมัย ว่าตัวฉันมีวิชาอาอำไพ เพื่อปลอบใจตัวฉันเท่านั้นเอง ปริญญานั้นหรือคือบัตรผ่าน สู่เส้นทางทำงานของคนเก่ง เป็นสิ่งของรับประกันความหวั่นเกรง เหตุเพราะว่าตนเองไม่เก่งจริง ปริญญานั้นหรือคือความรู้ อันแสนไกลสุดกู่ความรู้ยิ่ง มันสมองว่องไวเหมือนไล่ลิง แต่ก็ไม่รู้จริงให้ถึงใจ ปริญญานั้นหรือคือกระดาษ มันไม่อาจเปลี่ยนแปลงสันดานได้ พิเคราะห์เป็นเห็นถูกผิดคิดดีไว้ ก้าวหน้าไปปริญญา พาเจริญ กราบขอบคุณข้อคิดคำประพันธ์เกี่ยวกับปริญญาของสมณะเพาะพุทธ จันทเสฏโฐ หรือท่านจันทร์ ท่านว่าไว้นานแล้วและในที่นี้ขออนุญาตเปลี่ยนสองวรรคสุดท้ายเพื่อส่งแรงบันดาลใจให้ลูกหลานครับ